เอาละครับแล้วก็ หายไปนานครับทัวร์นี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ The Best Villain Anime อีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับก็ รอบ 8 คนสุดท้ายครับ อันนี้ก็คู่แรกครับก็เป็นโอโรจิมารุก็เจอกับจิเรนครับ แล้วก็เปิดมาครับจะเห็นว่าโอโรจิมารุที่ใส่จิเรนยับยับเลยนะ <laughs> ดูกันครับว่า จิเรนจะปราบ โอโรจิมารุได้หรือเปล่าเหมือนที่ปราบมาดาระนะ ปราบมาดาระนี่มาดาระแทบไม่ได้ทำอะไรครับแล้วดู แล้วปล่อยรวมไปจังหวะนี้ครับจิเรนแล้วดูครับโอโรจิมารุโจมตีสวนมาจังหวะนี้โหแล้วเร็วมากครับ ดูแล้วประตูราโชมอนมาโอ้โหแล้วทำไมมันเร็วกันจังคู่นี้ มองแทบไม่ทันครับว้าไปว้ามาแต่เป็นโอโรจิมารุที่ยังโจมตีได้ดีกว่าอยู่ครับลืมปิดเฟซแป๊บนึงเอาชิบหายแล้ว โอเค <laughs> เอาครับแล้วก็จิเรนโอ้โหชาร์จบอลมาจังหวะนี้ ทุบไปครับจิเรนโอ้โหแล้วคู่นี้มันไวจังวะมันมองแทบจะไม่ทันแล้วโอโรจิมารุโอ้โห นี่ครับยังกับบอลสัตว์หางครับเป็นท่างูเยอะๆเป็นงูหรือเปล่าตะกี้มันใช่งูปะเนี่ย <laughs> โอ้โหดูครับจิเรนครับเหมือนจะถอนเสื้อครับเสื้อขาด อาการโซ่หลุดมันมาครับจิเรนโอ้โห ทุ่มพลังใส่ไปครับ นี่ครับเอาครับแล้วโอจิมารุเริ่มที่จะเลือดตาม โอ้โหแล้วเลือดน้อยกว่าเลือดปริ่มแล้วโอจิมารุแล้วโจมตีไปไม่เข้าครับจิเรนทุบหน้าแล้วก็ต่อยไปจังหวะนี้โอ้โห เหมือนจะแพ้ครับจิเรนแต่ว่าโหดเหลือเกินครับจิเรน ก็เอาชนะไปได้ในราวแรกครับแล้วมาจังหวะประชันความเร็วครับคู่นี้ มันเร็วเกินไปครับที่ มองแทบจะไม่เห็นครับคู่นี้เดี๋ยวครับจิเรนเหมือนจะเคาน์เตอร์จิมารุมาแล้วโอ้โห เหมือนต่อยดักได้ครับตะกี้ไม่ใช่เคาน์เตอร์ครับเหมือนจะเป็นการ parry อะไรประมาณนี้แล้วโอจิมารุจะกัดเต็มนะแต่ว่ายังทำอะไรไม่ค่อยได้ครับดู ดูครับ เนี่ยครับเคาน์เตอร์ของจริงครับอันนี้ เป็นท่าเคาน์เตอร์ของจริงโอจิมาฟันครับใช้ดาบฟันไปแล้วก็ โอ้โห นี่ครับมันเป็นตัวอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้เลยตัวนี้ ทำไมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่วะเนี่ย โหเอามันน่าจะเป็นงูแล้วกันนะแล้วปล่อยแต่มันปล่อยพลังเหมือนบอลสัตว์หางเลยนะ นี่ครับมีฟันมาใส่จิเรนครับจังหวะนี้แต่ว่าจิเรนโหดจริงๆนะดูท่าเคาน์เตอร์ก็แรงมากครับ ขนาดอันนี้เสื้อยังไม่หลุดเนี่ย <laughs> โอ้โห ต่อยเสยไปจังหวะนี้แล้วดูครับชาร์จมาทั้งคู่จังหวะนี้แล้วโอจิมารุแทบมองไม่เห็นเลือดแล้ว โอ้โหเดี๋ยว แล้ว ulti ปิดฉากโคตรสวยครับจิเรน โอ้โห เอาละครับแล้วก็คู่ที่2ครับ โบรอสเจอกับ All for One นั่นเองมาดูกันนะครับว่าคู่นี้ ใครจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ครับ All for One นี่คือฟอร์มมาแรงมากโบรอสนี่ก็เอาชนะไลท์ใช่ไหมผมจำไม่ได้ละ <laughs> กลัวตัวเองจำไม่ได้เองอะ เอาเป็นว่ามาดูกันครับว่าคู่นี้ใครจะชนะไปครับดูต่อยกันมันครับคู่นี้ดูน่าจะต่อยกันมันดูโอ้โหดูออลฟอร์วัน ต่อยรัวไปใส่โบรอสโอ้โหโบรอสก็สวนกลับด้วยท่วงทีท่วงทันท่วงไทยท่วงทันใด แล้วใส่ไปครับโบออฟวันจังหวะนี้โอ้โหแต่โอ้โหมันหลบได้ครับแล้วก็สวนคืนครับออฟวัน แต่จังหวะนี้โบรอสก็ไม่ยอมเหมือนกันก็ใส่ต่อยไปอีกต่อยไปอีกครับโบออฟวันแล้วก็ต่อยไปอีกเอาอีกครับ เอาอีกเรื่อยๆ จังหวะนี้แต่โบรอสก็สวนมาแรงเหมือนกันครับจังหวะนี้ โอ้โหคู่นี้มันยับต่อยกันยับมาออฟวันสู้กับใครก็สนุกไปหมดครับโดยเฉพาะดูครับสู้กับโบรอสจังหวะนี้ แล้วโอ้โห มันชาร์จมาโอ้โหแต่จังหวะนี้ เจอต่อยรัวสวนไป เอาว่ะ ไอ้ท่าต่อยรัวนี่แทบจะมี <laughs> ของไวร้ายที่มีเยอะมากเลยเนี่ย แล้วมีปล่อยพลังไหมของโบลอสแต่จังหวะนี้โอโฟวันก็สวนไปแรงเหมือนกันครับ เหมือนโบลอสจะต่อยเบากว่าชัดเจนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแล้วต่อยไปครับมันไม่โดนครับ ออโฟวันเขาไปบักอยู่ข้างบนนะดิเอายาวเลยคราวนี้ ยังไง ยังไง จะกระโดดไหม โอเคกระโดดลงมาครับ <laughs> ต้องลุ้นให้มันกระโดดลงมา <laughs> โอ้โหแล้วออโฟวันครับ ปล่อยท่าใหญ่ใส่เหมือนบล็อกได้ครับออฟวันจังหวะที่แต่ว่าโดนอยู่ดีแล้วก็แลกกันมาแต่ก็เป็นโบลอสครับที่เลือดน้อยกว่า แพ้ไปครับจังหวะนี้ในราวแรกครับเป็นออฟวันที่เอาชนะไปได้นะ มาดูราวที่2กันบ้างครับว่าคู่นี้จะเป็นยังไง ดูครับแล้วต่อยยาวไปโอ้โหแล้วหมัดรัวใส่ออฟวันจังหวะนี้ ยังไง ยังได้อยู่ครับแต่ว่าออฟวันใส่ไป แต่ดูครับก็โดนสวนมาเหมือนกันครับแล้วก็เข้าไปต่อยแล้วถีบมาจังหวะนี้โอ้โห โบลอส แต่ก็ยังโดนอยู่ดีครับแล้วก็ออฟวันก็ไปบักอยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะจังหวะนี้ <laughs> เอาอะเอาไงเอาไงเอาไงแล้วก็โดดลงมาครับออฟวัน โอ้โหแล้วก็ดูครับเหมือนรอจังหวะให้โบลอสเข้ามาครับต่อยสวนไปแต่โบลอสก็โดนก็สวนคืนไป ไม่ทันได้ทำได้ชาร์จได้ชงได้ชาร์จอะไรคู่นี้ซัดกันยับมากครับ นี่ไงออฟวันก็สวนไปเหมือนกันเอาดิเอาดิเอายังไง <laughs> เอาครับจังหวะนี้โบลอสชาร์จมาแต่ก็ยังโดนต่อยไปแล้วนี่ครับเคาน์เตอร์ได้ครับออฟวัน โบลอสต่อยหมัดรัวไปไม่ค่อยจะโดนครับดูครับต้องต่อยให้มันโดนสักหน่อยนะโบลอส ไม่งั้นก็โดนออฟวันต่อยมาตัวเต็งครับออฟวันบอกเลย ตัวเต็งจัดๆครับถ้าเอาชนะโบลอสไปได้ครับดูครับโบลอสต่อยเบามาก เบาจัดๆดูครับออฟวัน ออฟวันส่วนโบลอสต้องใช้ความต่อเนื่องครับต่อยโอ้โห มาจังหวะนี้ก็ไม่ไหวครับ โคตรจะโหดครับออฟวันครับก็เอาชนะโบรอสไปได้แล้วเข้ารอบ4คนสุดท้ายไปได้ครับสำหรับ ออฟอวันลิ้นเริ่มพันกันแล้ว เอาละครับแล้วก็คู่ที่3ครับ พี่ไมเคิลแจ็คสันของเราครับพี่มูซันครับจะมาเจอกับ Dio ครับแห่ง JoJo ดูครับพี่ ดูครับมุซันนี่คือเก่งมากนะ ปราบ ไอเซนมาใช่ไหม แบบว่าทิ้งห่างครับสุดๆโอ้โหดูครับเราดูท่าของมุซันครับ นี่ผมดูไปแค่ผมยังไม่ได้อ่านมังงะไม่รู้มันมีท่าอะไรครับของมุซันแต่ดูจังหวะนี้คือ Dio จะได้สวนไหมเนี่ยวันเนี้ย Dio นี่ครับควักไส้ ควักไส้โอ้โหแล้วต่อยครับ แต่ JoJo นี่ไม่เคยดูแล้วนะมีรู้ว่ามี stand ครับนี่ครับโอ้โหแล้วปามีดครับ Dio ท่ามันเท่มากเลยนะ ก็อยากให้เขาเข้ารอบลึกๆเหมือนกันครับแต่ว่าดูเขาว่าจะผ่านมุซันไปได้ครับแล้วต่อยไปครับมูดามูด้า แล้วมีแส้มามุซันจังหวะนี้พี่ Dio ก็หลบได้ แล้วมีควักไส้มาโอ้โหแล้วต่อยไปด้วย stand ครับ stand ของ Dio ชื่ออะไรว่าจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> จำชื่อ stand Dio ไม่ได้ แล้วก็ชาร์จมาทั้งคู่จังหวะนี้ แล้วพี่ Dio เต็มก่อน แต่พี่มุซันมาควักไส้เหมือนกันครับเขามีเหมือนกันว่ะโอ้โห ดูครับเหมือนเสกอะไรเข้าไปแล้วทำให้ตัวระเบิดครับจังหวะนี้ นี่โหแล้วมีมืองอกมาครับพี่มุซัน จังหวะนี้โอ้โหจะต่อยว่ามุซันโอ้โหกระทืบ combo ของมุซันนี่คือรุนแรงเหมือนกันนะเนี่ย จะต่อยไปต่อย โอ้โหแล้วมีมืองอกมาแล้วสวาลูโดมาแล้วนี่ครับนี่ครับหยุดเวลาแล้วต่อยต่อยกับอากาศกลางอากาศกลางอากาศซัดไปอีกครับ Dio เอายังไงจะเอายังไง แล้วปามีดไปโอ้โหแล้วก็มีมูดามูด้ามาจังหวะนี้แต่ทำไมมันไม่ตะโกนมูดามูด้าวะไม่มันเลย แล้วปล่อยเลเซอร์แบบ <laughs> คือเลเซอร์ไปเนี่ย แล้วนี่ครับพี่มุซันก็มืองอกมาจังหวะนี้โอ้โห กลายเป็นว่ามุซันครับเอาชนะไปราวแรกครับแล้วโหโผล่มาราวสองครับเกมไวครับคู่นี้เกมไว มันเกมไวว่ะมันต่อยกันเดือดมากเขาจะมี stand ออกมาแต่มุซันนี่โหดมากเลยนะมีสิทธิ์เป็นแชมป์สูงเหมือนกันครับถ้าจะผ่าน Dio ไปได้ครับ เอาครับ โอ้โหแล้วต่อยโจมตีเตะไปจังหวะนี้ แล้วก็เข้าไปโจมตีอีกแต่เอา Dio ตก <laughs> Dio ตกหลุมของมุซันครับ เอาแล้วครับแล้วชาร์จมาจังหวะนี้แล้วก็มีต่อยมูดามูด้าไปครับ แล้วก็สวาลูโดครับโอ้โหหยุดเวลาไปแล้วก็ต่อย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 ใส่มุซันเอาอีกครับ ไม่พอครับเอาอีก ไม่พอเอาอีกต่อย แล้วชาร์จมาครับ Dio แล้วก็ โอ้โหปามีดท่าเท่มากสงสัยต้องไปดู JoJo แล้ว ทำไมมันน่าดูขนาดนี้ <laughs> โอ้โหไป แล้วดูว่าควักตับควักไส้มาครับ แล้วก็ปามีดไปอีกครับพี่มุซันต้องทำอะไรสักอย่างครับพี่มุซัน ต่อยไปแล้วนี่ครับงอกมืออสูร แต่งชื่อท่าเองแล้วโอ้โหมุซันเหมือนกลายร่างมาร่างนี้เหมือนโดน spoil อ้อมๆเพราะไม่เคยเห็น <laughs> อนิเมะยังไม่ถึง โอ้โหจะโดนควักไส้ไปแบบนี้ นี่ครับมีควักไส้มาอีกครับโอ้โหแล้วดูครับสแปมท่านี้ เรื่อยๆเลยครับ แล้วมีท่าใหญ่มาของมุซันโอ้โหอะไรวะเนี่ย โดน spoil อีกแล้วโอ้โหแล้วดูดเลือดได้ครับเหมือนแปลงร่างเป็นเด็กยักษ์ <laughs> อสูรเด็กยักษ์แต่พี่ Dio นี่ก็ใส่รัวๆครับโอ้โห แล้วดูว่าแปลงร่างใหม่ครับพี่มุซันมีสายใยเหมือนด็อกเตอร์ออคโตพุสมานะจังหวะนี้ โอ้โหแล้วเจอรัวมาแล้วสวาลูโดมาครับหยุดเวลาแล้วปล่อยเลเซอร์ไปแล้วปามีดเอาแต่ปามีดใส่ใครวะนั่นน่ะ มันไม่โดนครับพี่ดิโอต้องไปต่อยใกล้ๆกว่านี้นะ <laughs> มันไม่โดนโอ้โหแล้วดูครับดีมุซันครับ โอ้โหมีร่างเป็นอสูรแล้วดูดโอ้โหดูดเลือดมาครับจบเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะ ดูเหมือนมุซันเริ่ม ตีตื้นเลือดมาด้วยการดูดเลือดมาเรื่อยๆครับโอ้โหเดี๋ยว มุซัน โอ้โหแต่โดนมีดไปอยู่เอาว่ะคู่นี้มันสูสีมาก ดูว่า Dio จะปิดหลอดนี้ได้หรือเปล่าแต่จังหวะนี้โอ้โหมุซันปากงาบ แล้วก็กระทืบ <laughs> พื้นไปอีกแล้วก็งับมาจังหวะนี้ครับโอ้โห
私の血を大量
เป็นพี่มูซันครับที่เอาชนะพี่ Dio ไปได้ครับ ใน ราวที่2ครับก็กลายเป็นมูซันครับเข้ารอบ4คนไปนะ Dio ก็ตกรอบไปครับผม
お前らには勝利を味わわ
เอาละครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับของรอบ8คนครับก็เป็น พี่ฮิโซกะครับกับชิชิโอครับมาเจอกัน นี่ติดเรียกคำนำหน้าเป็นพี่ทุกคนไปหมดแล้ว เอาเป็นว่าเป็นฮิโซกะชิชิโอครับก็ ฮิโซกะครับก็มาจาก Hunter x Hunter นะแล้วก็ชิชิโอครับก็มาจากเคนชินครับซึ่งผมไม่เคยดูทั้งสองเรื่องเลย <laughs> เห็นตัวร้ายมันว่างก็ต้องเอามาครับถึงแต่ก็ คนดูก็น่าจะมีคนตาม Hunter x Hunter กับเคนชินเหมือนกันนะคิดว่าน่าจะดูอยู่แล้วครับสองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะแต่ผมแค่ไม่ได้ดูเฉยมาดูแมตช์กันบ้างครับตอนนี้มันฟันกันเดือดไปหมดแล้วครับไม่ได้พูดถึงแล้วมีชาร์จมาทั้งคู่จังหวะนี้ ฮิโซกะจังหวะนี้โอ้โหมีกระปาไพ่ที่โอ้โหเดี๋ยวชิชิโอกันยากครับจังหวะนี้ แล้วปาไพ่ไปจังหวะนี้มันไม่โดนครับชิชิโอฟันเป็นไฟมาจังหวะนี้ฟันไปอีกครับโอ้โหคู่นี้มันไว มันเกมไวมากครับคู่นี้ มันไวกันเหลือเกินนะชิชิโอฟันเป็นไฟมารัวๆมาจังหวะนี้โอ้โหยังจะฟันอีกฟันไปเรื่อยๆฟันไป เอาครับแล้วชาร์จมาโอ้โหฮิโซ กะคือท่าของเขาคือมันไกลนะแต่ว่ามันไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ครับ นี่ครับดูครับมันระยะ hitbox มันแปลกๆต้อง ต้องคุมระยะให้ได้ครับฮิโซกะ การปาไพ่ของเขานี่ครับ โอ้โหจะเจอไฟ จังหวะนี้ของชิชิโอ ดูครับแต่ท่าของฮิโซกะมันเท่นะแต่ชิชิโอนี่คือฟันอย่างเดียวฟันยับยับครับเทคนิคอะไรมันไม่ต้องใช้ครับ ดูครับฟันโอ้โหระเบิดพลังไฟมาจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ฮิโซกะฟันปาไพ่ไปนี่นะต้องปาท่านี้ครับถึงมันถึงจะโดนนะ <laughs> ท่านั้นมันไม่โดนครับโอ้โหแต่จังหวะนี้ดู combo ของชิชิโอครับ รุนแรงเหลือเกิน แล้วจังหวะนี้ฟันมาแต่ชิชิโอโอ้โห ก็เป็นชิชิโอครับที่เอาชนะไปได้ในราวแรกด้วยความรวดเร็ว คู่นี้สู้กันไวพอสมควรครับ ฮิโซกะก็หมอบกระแตตุ๋ยไปนะจังหวะนี้ฮิโซกะต้องเอาให้ได้ครับในราวที่2โอ้โหจะโดนฟันไปอีก เอาอ่ะฮิโซกะปาไพ่จังหวะนี้ยังไง ก็ปาโอ้โหเนี่ยต่อเป็น combo ได้ครับฮิโซกะโอ้โหจะโดนฟันมาจังหวะนี้ combo มาตะกี้ก็ แรงไม่เท่าครับนี่ครับโอ้โหโดนเดี๋ยวโดนกลางอากาศจังหวะนี้แรงมากครับ นี่ครับท่านี้ถ้าปาโดนมันจะแรงมากนี่ครับถ้าเล่น ไม่ใช่ถ้าเล่นดีๆถ้าพูดว่าเล่นดีๆไม่ได้บอทเล่นอยู่ <laughs> ถ้าปาดีๆก็โดนครับฮิโซกะ ถือว่าเป็นโอ้โหนี่เป็นไพ่บูมแมลงว่ะแล้วจังหวะนี้ชิโอคือก็ปามาสิผมก็ฟันอย่างเดียว ผมก็บอกย่างเงี้ยฟันเป็นไฟไปครับชิโอ นี่ครับโอ้โหปา พยายามปาเล่นเทคนิคไปเรื่อยครับแต่ชิโอบอกว่าเทคนิคอะไรก็ไม่สนผมก็ฟันอย่างเดียวผมก็ฟันไปดีครับ จากนี้ ดูครับฟัน <laughs> โอ้โห ไม่ได้สวนครับฮิโซกะ เอาครับฮิโซกะได้สวนนะทีครับจังหวะนี้ พยายามฟันไปแล้วโอ้โห ไปปาแบบนั้นครับฮิโซกะ <laughs> มันก็ไม่โดนครับพี่โหดูครับชิโอเหมือนจะไม่ค่อยแรงมากครับแต่โดนไปเยอะๆก็ ใช้ได้เหมือนกันชิโอโอ้โหดูครับ เอาว่ะ เอาว่ะชิโอ ท่าแรงมากครับแล้วท่าสะใจมากด้วยครับชิโอดูเขาฟัน จะได้หยุดไหมจะได้หายใจไหมนะฮิโซกะโอ้โห ฟันมาจังหวะนี้แล้วรอบมาข้างหลังครับแต่โอ้โหก็โดนฟันหน้าไปจบเลยโอ้โห ฮิโซกะครับก็โดนไปครับ 2-0 ครับสำหรับ ชิชิโอครับเอาชนะฮิโซกะไปได้แล้วก็จบทัวร์นาเมนต์ยังไม่จบทัวร์นาเมนต์จบรอบ8คนไปได้ครับ เหนื่อย ก็ฝากติดตามรอบ4คนด้วยนะก็สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ ก็หายไปนานนะก็เดี๋ยวก็จะเป็นสลับกับไฟตามคำบอกไปเรื่อยมี พยายามหารายการอื่นมาอยู่ก็คิดไม่ค่อยออกเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไฟตามคำบอกคลิปหน้าก็ฝากตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม